สวัสดีครับผมเอ็มนะครับ จาก DEEPAL Galax สาขาวงแหวนกาญจนานะครับวันนี้ผมก็อยู่กับรถ E O7 นะครับตอนนี้เราจะมีรถเตรียมส่งมอบสองคันนะครับ เป็นรถ เอส ยู วี ขนาดใหญ่นะครับผมรุ่นที่จะส่งมอบเนี่ยครับจะเป็นรุ่นขับเคลื่อน สี่ล้อนะครับเป็น All Wheel Control สีเป็นสีเขียวนะครับเดี๋ยวผมพาไปชมด้านในครับตอนนี้เรามาดูด้านในนะครับด้านในก็จะเป็นแนวมินิมอลนะครับ เรียบๆนะครับแล้วก็ตอนนี้กำลังชาร์จไฟอยู่นะครับ อันนี้ก็เป็นรถที่เรากำลังจะเตรียมส่งมอบนะครับ ภายในนะครับถ้าเป็นสีส้มนี่ก็คือเป็นตัวท็อปนะฮะขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับ ครับ สำหรับใครที่ชอบเดินทางไกลนะครับ เหมาะเลยรุ่นนี้ ส่วนด้านหลังก็กว้างนะครับนั่งสบาย มีที่ชาร์จไฟด้านหลังด้วยแล้วก็ มีระบบ เปิดม่านด้านหลังนะครับตัวนี้นะครับกด นะกระจกหลังเปิดได้นะครับ หลังคาเป็นการ์ดรูฟนะครับ เรามาชมด้านหลังกันนะนี่ สวยงามครับตัวนี้ ตัวกระจกนะครับสามารถเปิดได้นะครับตัวนี้กดหนึ่งครั้งนะอ่ามาออกครับ กดสองครั้งอ่า เวลาหยิบของนะครับก็กดตรงนี้นะครับก็จะกางออก ใช้งานง่ายครับสะดวก สามารถเปิดหลังคาได้นะครับ ตรงนี้ก็เปรียบเสมือนห้องนั่งเล่นครับผม นั่ง กินข้าวด้านหลังได้นะครับมีที่ชาร์จไฟสองร้อยยี่สิบโวลต์นะครับ เวลาปิดก็กดปิดได้เลยครับผม อ่าเวลาปิดกดตรงนี้ ล็อกเรียบร้อย เวลาจะเอากระจกขึ้นก็กดข้างล่างครับนี่กดตรงนี้ครับมีปุ่มกดอยู่ด้านล่างอันนี้ หนึ่งครั้ง กระจกก็จะพับขึ้นมา ใช้งานง่ายครับเหมาะสำหรับคนที่ ชอบรถแนวไฮเทคนะครับ ตัวช่วงล่างนะครับช่วงล่างเป็นถุงลมนะครับไม่เหมือนใครตัวนี้ถุงลม ไฟฟ้านะครับ รับประกันนะครับสิบปีนะครับตัวนี้ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจก็แวะเข้ามาดูรถจริงได้นะครับตอนนี้ก็เริ่มทยอยส่งมอบแล้วนะครับ ภายนอกนะครับ ส่วนตัวล้อนะครับจะเป็นขนาดขอบ ยี่สิบเอ็ด นิ้วนะครับ สองหกห้าทับสี่สิบห้า นะครับ อาร์ ยี่สิบเอ็ด ซึ่งตัวนี้เป็นของมิชลินครับผมเป็นยางตัวท็อปนะครับเน้นเรื่องความนุ่มเงียบนะครับตัวนี้ ตรงนี้เลย ด้านหน้านะครับด้านหน้าจะเป็นไฟ แอล อี ดี นะครับ ด้านหน้า เดี๋ยวผมลองเปิดฝากระโปรงหน้าให้ดูนะครับ นี่เวลาเปิดฝากระโปรงหน้านะครับกดตรงนี้นะครับอ่ามีตรงนี้ อ่ากดสองครั้งนะครับ ครับ ด้านหน้าก็จะเป็นช่องเก็บของขนาดใหญ่ครับผม อ่า สำหรับวันนี้นะครับก็ พามาดูรถ อี โอ เซเว่น นะครับก็คือรุ่นขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับราคาอยู่ที่ สองล้านเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ อันนี้เป็นตัวที่ เรามีโชว์อยู่ที่โชว์รูมนะครับถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะครับก็แวะเข้ามาดูรถจริงได้นะครับ